สวัสดีครับผม Equinox Gaming วันนี้ผมจะพาทุกคนไปต่อยมวยเถื่อนกันนะครับผมใช่แล้วผมจะพาทุกคนไปต่อยมวยเถื่อนกันนะแล้วไปดูกันว่ามวยเถื่อนเนี่ยจะเถื่อนขนาดไหนจะสนุกหรือเปล่าจะฮาหรือเปล่าเราไปดูกันเลย
แปดสองหนึ่งพัน
เจียวเจียวเลยเจียว
แปดสองครับแปดสอง
ไอที่โรมวยเชิญนะครับมานั่งอัศจรรย์ทางขวา
กูลงทั้งหยงชุนทั้งเชิงเลยได้ไหม
ทางขวา
เลยครับลงมวยเชิง
แปดสองครับ
ได้ดิ
ลงทะเบียนแปดสองครับ
กูลงสองอันเลย
พันหนึ่งพันหนึ่งครับลงต่อยครับ
นี่ครับมวยเชิงครับมวยเชิง
ครับ
เล่ขายเล่ขายต่อตีกัน
ไอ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 คนไอคนเติมเลือดไปไหนวะ
เดี๋ยวนับครับ
ไอคนเติมเลือดในงานไปไหนอะ
คนที่ลงทะเบียนคนที่ลงทะเบียนก็นั่งก่อนนั่งก่อน
ฉีดยาให้หน่อยสิ
เที่ยงบอก
ไม่ฉีดให้
บอกว่าให้นั่งก่อน
มึงอะฉีดให้หน่อยไปไหนอะไอเติ้ล
เข้าเวน
แปดสองแปดสองแปดสองพันหนึ่ง
โอเคมวยเชิงนั่งนี้ก่อนครับมวยเชิงยืนตรงนี้ก่อน
หมอฉีดยาให้หน่อยครับ
ไอเอ็ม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 
สตรีมสตรีมไปเที่ยวหาย
ไอเอ็มไอเอ็ม
แจกน้ำครับเผื่อที
กระเป๋าห้าเก้าค่ะ
เอ็มเอ็ม
มันปิดไหม
กี่บาทครับหมอ
หนึ่งพันค่ะ
ครับพี่
ขอบัตรด้วยนะคะ
พี่สาวเอาเอาน้ำไหมครับพี่
เออไม่เอาครับ
เดี๋ยวผมให้น้ำครับ
เชิญกับมวยนี่ไงหยงชุนไง
โอ้ยเสพโอ้ยเสพ
เขาจ่ายตังค์ไปหมดแล้วลงทะเบียนอะไรวะ
คนที่ลงทะเบียนต่อยมาลงผมหน่อย
มาเป็นคนกัน
ที่ใส่หมวก
มันเป็นมวยเถื่อน
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับคนที่ลงทะเบียนอ่ะต่อยอ่ะมาลงผมหน่อยครับ
ได้
เป็นมวยเถื่อนอะต้องเก็บส่งเสียงอะราคา
เดี๋ยวเหมาใจ
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวมา
เข้าแถวให้ผมหน่อย
นี่มวยเชิงนะครับ
เอาเป็นซ้าย
ชุนชุน
เชิงกระยงอ่ะอยู่อยู่อยู่สองเป็นสองแถวนะ
เอาเอาเอาไม่ไม่ไม่เอาตอนนี้เอาเอารอบนี้รอบหยงชุนไปก่อน
รอบนี้รอบหยง
รอบนี้รอบหยงรอบนี้รอบหยงนะ
อ้าวผมก็ลง
รอบหยงรอบ
ผมลงอยู่สองอันน่ะ
ถ้าลงสองอันก็มาเลยครับผม รอบหยงนะครับเข้าแถวเลยครับผม
ใช่ไหมครับ
หยงครับหยงครับรอบนี้รอบหยงนะครับผมต่อแถวครับผม
เชิงน้อยดิเฮียเชิงไม่มีเลยนี่หว่า
มีมีมีกูนี่
ก็เนี่ยเชิงยืนต่อกันเนี่ย
เอออันนี้หยงอันนี้หยงรอบนี้หยง
อ้าวรอบนี้หยงเหรอ
เออ
แล้วไอ้ไอ้หัวเกรียนไปไหนฮะอ๋อเกรียนหัวโลนซะละไอ้หัวเกรียนไอ้หัวโลนข้างหลังอ่ะมึงอยู่หลังสุดเลยนะมึงอ่ะต้องมานะต้องมาข้างหน้านะมึง
อ๋อ
เอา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 อยากขึ้นไปก็ไม่บอกอ่ะขึ้นไปเลยฮะขึ้นไปข้างหน้าเลยอย่าขึ้นไปเลยฮะ
ไม่มีฮิวแล้วนะ
เดี๋ยวผมต่อโลนเอง
เอาผมพี่ชาย
คนแรกคนแรกคนแรกชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อเอ่อ
อะไรนะ
โชคดีพีเคแสนชัยครับ
โชคดี
พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
รู้อันนี้อันนี้เนี่ยมึงอ่ะ
ชื่อโคตรเท่ที่
ที่สุ่มเสี่ยงนะ
อ่ะ
ไอ้สัตว์กูคิดชื่อก่อนกูคิดชื่อก่อน
ครับพี่
โชคดีแสนชัยชื่ออะไรครับ
โรมิโอโอเวอร์โดสครับ
โรมิโอ
อันนี้
ชื่ออะไรดีพี่ ชื่ออะไรดี
กูชื่ออะไรดีวะ
นี่มวยเชิงใช่ไหม
ลูปี้
อ๋อ
ลูปี้
มวยเชิงคุณลุงเลย
ต่อไปเลยครับ
ยังเชิงเชิงเชิงอีกรอบนึง
ชื่ออะไรครับสุดเท้า
ชื่อมวยหัวไข่ครับ
อะไรนะ
มวยหัวไข่ครับ
มวยหัวไข่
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 ครับ
อ่ะชื่ออะไรครับ
ผมสอนศิลป์น้ำเมืองง่าครับ
สอนศิลป์นะเจอเลยครับ
มา ใครจะหิวก่อนต่อยมาทางนี้นะ
ชื่อแบดครับ
แบด
ไอ้เหี้ยในตัวนั้นอยู่ค่ายมวยปะเนี่ยเหี้ย
ต่อแล้วครับ
นักมวยปะวะคนนั้นน่ะ
ชื่ออะไรครับ
ลูปีครับพี่
ลูปีเหมือนลูแปงปะ
ไม่เหมือน
โอเคโอเคต่อไป
ชื่ออินดี้ฮะ
ต่อไปครับ
ชื่ออินดี้
ชื่อทอยครับทอย
ทอย
ครับผม
เหมือนทอยลูกเต๋าอะไรเงี้ย
อ๋อวัยรุ่นเก้าศูนย์วัยรุ่นเก้าศูนย์
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับหนุ่ม
กูชื่ออะไรวะ
หมอหมอ
ได้ลงได้ลงทะเบียนไหมครับ
กูชื่ออะไรนะวะ
ฮัลโหลครับ
สอนศิลป์น้ำเมืองง่าอ๋อ
โอเคโอเค
ลูบานครับสุดหล่อ
ลงทะเบียนด้วยนะครับลงลงทะเบียนด้วยนะครับพันหนึ่งนะครับ อ้าวแล้วเขากินทำไมวะ
กูลงกูลงหย่งกับกับเชิงเนี่ยกูรอมึงประกาศชื่ออยู่เนี่ย
ลงเชิงครับบอกเกสลงเชิง
นั่นหน่อยท็อปขึ้นเลยท็อปขึ้นเลย เฟยขึ้นเลยเฟย
นั่นนั่นนั่นทอยเจอกูได้ทอยเจอกู
เจอกูเจอกู
เจียวไง
พร้อมมายังครับพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็เอาเลยครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย มันพากูไปเล่นในมุมว่ะไอ้ซัด
แม่งขายยาเองกูดูทรงกันเนี่ย
คู่ต่อไปนะครับผมลักกี้กับตายพังอยู่ไหมลักกี้กับตายพัง
ลักกี้ยังไงหัวชมพูอ่ะ
กูกูไม่กี่ตาเนี่ยกูรอนานนะ
คู่พันล้าน
ยกไปหนึ่งจังหวะ
โอ้โหลักกี้เมาด้วยเฮียลักกี้เมาด้วยใส่เบียร์ด้วยดู
ขอโดบขอโดบแล้ว
ผมเชียร์หมอเคส
ลักกี้ลักกี้โดบเบียร์
ไอ้เหี้ยเจอกันเองไอ้คอต้องไอ้ขวดแรก
ประจำที่กันเลยครับ
โอ้โหลักกี้เบิ้ลไปอีกขวดหนึ่ง
ขวดแรกผ่านไป ขวดสองขวดสาม
โอ้โหมาแล้วมาแล้วงอมเลยเฮียงอมเลย
กี้ถอดเสื้อไป
เจอหมัดเมาแน่เฮีย
หมอลักกี้
เมื่อกี้ถอดเสื้อเดินเมื่อกี้
สักครู่นะครับเป็นการโดบเนี่ย
เสื้อนั้นมันไม่มีใครใส่แล้ว
หมัดเมา
มาวิชาหมัดเมาโดบขวดที่สาม ขวดนอกก่อนแข่ง
ที่ ครับครับ
อย่าอย่า
เดี๋ยวกูว่าน็อกก่อนนะไม่ได้ต่อยละไอ้สัตว์
จะไหวไหมครับ
กินอยู่นั่นแหละ
เออ กูว่าตกเออ
โอเคครับพร้อมแล้ว
มีอะไรบ้าง ไอเด็กเวน
สัตว์เอ้ย
มีการโดบด้วย
เอ้ยเมาเหรอนี่ไงเมาก็โดนไปดิเมาก็โดนไปดิเรียบร้อยเรียบร้อย
มึงทำผู้หญิงไอ้เคส
ทำผู้หญิง
เรียบเรียบร้อยหมอเคสบอกถนัดหมอเคสบอกถนัด
ทำผู้หญิง
เคส
ถนัดถนัดถนัดมาก
งานถนัดเลย
เชียร์อะไรเนี่ยหมอเชียร์ใครเนี่ย
เนี่ยดูเคสถนัดเคสถนัดเคสถนัด เคสแย้ม
เชิงสิบเก้าแล้วแปดแล้วเจ็ดเอาเอาเอา
เอ้ยเอ้ยเป็นไงหมัดเมาหมัดเมา เอ้ยหมัดเมา
เอา
กรรมการรอหักคะแนนอยู่นะฮะ
เอาเรียบร้อยสิบเก้าแล้วครับแปดนะครับเจ็ดนะครับ
หกนะครับ
ห้านะครับเอ้ยใส่แล้วจังหวะนี้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสวนแล้วสวนดิเอา
โอ้โห
อุ้ยโดนผู้หญิงสวนแล้วหมัดเมามันดีจริงๆจังหวะเนี้ยผมก็ต้องโดนก่อนแข่งแล้วเนี่ย
หมอเคสโดนแล้วหมอเคสโดนแล้ว
มาแล้วเอา
ชี้ชี้
อะไรวะเนี่ย
เอาแล้วรอรอแล้วรอแล้วรอแล้ว อ๋อเช็ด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 ปากเช็ดปากเช็ดปาก ปากแตกแล้วปากแตกแล้วครับเรียบร้อย
เราสินแจกนะฮะ
สิบครับเก้าครับแปดครับเจ็ดครับหกครับ
โอ้โห จะขึ้นเวทีครับจะขึ้นเวทีนะครับ
เหลือห้าวิสุดท้ายผมค่อยนับแล้วกันเมื่อย
โอ้โหนี่คู่คู่ดุเดือดประจำปีนะครับ
จังหวะนี้ครับหมอหมอหมอตีกันครับจังหวะนี้
คู่อัปปีประจำการครับผม
หมอเคสหมอเคสจะแตกไปแล้วตอนนี้
สวนเอาเรียบร้อยเรียบร้อยไหมโอ้โห ชุดดำน้ำก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ
หมัดเมามันดีจริงๆ
ว่าชุดดำน้ำนี่เพิ่มเพิ่มน้ำหนักนะครับ ช่วย
เพิ่มเพิ่มความแรงของหมัดครับเวลาเหวี่ยงหมัดเข้าไป
โค้งครับปรับปรับแพ้เลยครับปรับแพ้เลย
เนี่ยหลบได้สวนแล้วจังหวะนี้หมอเคสเริ่มสวนสวนแล้วหมอเคสเริ่มสวนเอาหลบได้โอ้ยเบิร์ดกัน
โดนโดนเบิร์ดโดนเบิร์ดโดนเบิร์ดเป็นไง
เอเตอร์ซินจ่ายเข็มละห้าร้อยครับเอเตอร์ซินจ่าย
นะครับผม
อ่าจะอ่าเดี๋ยวเชิญมาอ่ะ ห้าพี่ผมจะนับแล้วนะ ห้า สี่ สามครับสองครับ
ออกมา
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอ้ย เอ้ย อ๋อเขาชี้ทำไมเขาชี้ทำไมครับ
ชี้ชี้ทำไมชี้อ่าหลบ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 ใส่ เอาเฮ้ยหลบนี่วะ
ฉีดยาหน่อยครับ
แล้วนะ
ฉีดยาหน่อยครับ
หลบหลบหลบสายสายสวน เฮ้ยไม่เปิดลำโพงตรงนี้วะ
เออ
เปิดลำโพงตรงนี้ดิ เอาใส่เอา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 ใครจะตายก่อนในจังหวะเนี้ย
นะเอาตีกันนะนะ ปล่อยปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
เออ
ทำไมขยับไม่ได้เนี่ย
โคตรนานเลย
ไอ้จะมา
โอ้โห มาเจอหมัดเมาพลิกพลิกชนะว่ะโอ้โห เผลอแป๊บเดียวหมัดเมาชนะว่ะโอ้โห
บอกแล้วหมัดเมาไม่ได้ทำมาง่ายๆแล้วเนี่ย
ให้ที่สองไปฮะนะ
ซอสิงกับหมูจุ่ม
ถ้างั้นก็ต้องให้ที่สองนะครับสอง
เอานี้ดีกว่า
นี่สูตรไหนครับเนี่ยสูตรไหนครับ
พร้อมยังเชิงนะ
พร้อมพร้อม
อันนี้เชิงนะครับพร้อมยังครับ แล้วก็เริ่มเลยครับผม ขอให้ทุกคนสนใจข้างบนก่อนนะครับผม อย่าจ้องหน้ากันเกินสิบวินะครับ
เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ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 
เรียบร้อย
เอาว่ะ
บอกแล้วซอสินนะเหมืองอ่ะมาดิ ซอสินนะเหมืองอ่ะ
สีนะเว้ย
ขอลำมวยกัน
อ้าว
ต่อไปใครครับ
สีหลับไปแล้วไอ้เหี้ย
ซอสินะมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยตำรวจมาเฉยมาไงวะน่ะตำรวจมาไงตำรวจมาไง ไปตีตำรวจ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  ไอ้เหี้ยแล้วมันยืนชี้อะไรวะน่ะกู
อะไรเนี่ย หนีหมอลักกี้หนีหมอลักกี้หนี
เอาแม่งเลย เอาแม่ง
หมอลักกี้ผมด้วยอ่ะมันเอามันเอามัน
ตายตายตาย
สวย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 
สวยสวยครับ
อุ้มได้ไหมวะ
ไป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 
ไม่ได้วะ
เฮ้ยอุ้มไปแล้วไอ้เหี้ยนั่นอุ้มไปแล้วเคยไม่รู้อุ้มไปแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
ตำรวจเจ็ดหมอสี่ หมอหมอหมอ คนนี้เลยคนนี้เลยเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเหลืออีกคนเหลืออีกคนเหลืออีกคน
เร็วเร็วเร็วเอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
สวย
สวย
เป็นอิสระแล้วหมูเฮา
เฮ้ยแล้วใครปลดกุญแจผมเนี่ย
เฮ้ยพวกมึงชุบใหม่ได้ไหมต้องฆ่าวะ
เออได้
เชิงยังยังไม่จบเลย
โอเค
ตำรวจมาเฮีย
เออตำรวจมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ฆ่าก่อนฆ่าก่อน
เจเดนอุ้มหน่อยดิเจเดน
อุ้มเฮียอะไรวะอุ้มไม่ได้
ชอบอุ้มหน่อย
ฆ่าก่อนฆ่าก่อนแล้วก็ชุบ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 เอาแล้วค่อยชุบเอา
ได้
แขนไม่จะได้หลุดไง
ทุบดิ
หลุดใจเฮียแล้วพี่
หลุดชุบแล้วหลุด มึงอย่าเถียงมึงอย่าเถียง มึงอย่าเถียง เชื่อกู หมอชุบเลยหมอ
ทุบหน่อยทุบหน่อยทุบหน่อย ตาย ไม่ตายอีกทีนึงทีนึงทีนึง
เออโทษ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 
ทีเดียวทีเดียว
ตายเออโอเคโอเคกดหมอเลยหมอหมออยู่ข้างๆแล้ว หมอครับชุบเพื่อนให้ผมด้วยเด้อ ฮะกูตบไปสอง กูฆ่ารองผบด้วยสัตว์ผบกับผบกับรองผบ กูตบผบกับรองผบไปว่ะ
เฉียดคาเมโล
ตำรวจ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 
ไอ้เต้ยแล้วตำรวจเป็นไงบ้างเนี่ย
ตำรวจตำรวจเออตำรวจเออหมดแล้วตำรวจจำความไม่ได้แล้ว ตำรวจน่าจะจำความไม่ได้แต่ถ้ามีประชาชนปากโป้งก็ไล่ตีเลย
อ่านผิด
เจ๊ง
ใจเลยเนี่ย